นี่ไง คนที่ตายอ่ะ คือใครรู้ไหม คนต่างด้าวส่วนมากเนี่ยคนต่างด้าวนี่นะตายอ่ะ พวกพี่เกลียดมากใช่ไหมล่ะพวกพี่อย่าไล่กลับ พม่าไม่ใช่เหรอ นี่ดูดิสุดท้ายอ่ะ คนที่ตายอ่ะคือใครอ่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีพี่นี่มาพบกันคือเก่านะครับผม อัปเดตนะครับนะ อ่านะครับ ตึกถล่มอยู่ที่เขตจตุจักรนะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับมาเบิ่งนะครับว่าเบิ่งครับผมพี่น้องเนาะกลางค่ำกลางคืนนะครับผม ตอนแรกนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเจ้าหน้าที่มันก็ยังเฮ็ดเวียกนะครับผมต้องยอมรับเลย นะครับพี่น้องนี่ครับผมอย่างที่กันจอมพลังเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็ยัง มาพี่น้องเอ๋ยนะครับป้านี่เลยครับผม ผมอยากให้ นะครับหนุ่มหนุ่มพม่าที่บอกว่านะครับผม ประเทศไทยเนาะเพิ่นว่า คนไทยนะครับทำให้ ต่างด้าวตุยหลายๆคนผมบอกเลยนะครับว่าเบิ่งครับคนไทยเพิ่นเฮ็ดจังไดพี่น้อง เพิ่นช่วยเหลือกันนะครับผมนะคือผมได้ช่วยเหลือแล้วพี่น้องนะครับได้ได้โอนเงินไปให้ทางมูลนิธิของพี่กันจอมพลังเนาะ คือผมขอบริจาคเป็นเงินดีกว่าพี่น้องนะครับหกร้อยบาทนะครับได้โอนเข้านะครับบัญชีของพี่เขาแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้ดูนะครับผมตรงนี้เนาะ คือผมไม่สะดวก ซื้อของพี่น้องเพราะมันหนักมันหนักไม่มีรถมานะครับก็เลยโอนตังค์ให้นะครับ ตอนนี้ผมมาประมาณสองสามทุ่มนะครับผมเนาะล่าสุด นะครับบรรยากาศ ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับผมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยนะครับ โอ้โหพี่น้องนะครับสุดยอดดีๆนะครับ เบิ่งเอาเลยครับผมหนุ่มพม่าเนาะที่บอกว่านะครับประเทศไทยนะครับเฮ็ดให้ ต่างลาวนะครับคนพม่าตุยหลายไล่เพิ่นว่านะครับผมอยากบอกเลยว่านี่ครับ เบิ่ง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 เพิ่นซอยกันได้จังไดพี่น้อง เพิ่นซอยกันแบบสุดความสามารถนะครับเนาะ นี่ครับผม การจอมพลังนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับผม นี่ครับพี่น้องทางด้านในเนาะจะเป็นจะเป็นศูนย์นะครับในการพักพิง นี่ครับ เบิ่งเลยครับผมเพิ่นเพิ่นแบบ นะครับ นะครับศูนย์พักพิงมาเลยเนาะตรงนั้นนะครับ บอกเลยว่าประเทศไทยประเทศ สุดความสามารถแล้วครับพี่น้องนะครับนี่ครับ เจ้าหน้าที่ทาง นะครับผม กู้ภัยต่างๆนะครับก็มาเนาะมาช่วยเหลือกันนะครับมาแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับผม บอกเลยว่าเพิ่นเฮ็ดสุดความสามารถดีๆพี่น้อง เพิ่นซอยกันสุดความสามารถดีๆ นี่นะครับมามาช่วงประมาณสามทุ่มแล้วตอนนี้นะครับ แบบ เป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับผมเนาะ อืมครับผมบรรยากาศ นี่ครับเห็นป่ะ สมาคมต่างๆพี่น้อง เห็นงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเห็นป่ะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นด้านบนให้ดูนะครับผมว่าเจ้าหน้าที่เขายังทำงานกันอย่างไรพี่น้อง นี่ครับเห็นบอกรถเครนพี่น้อง นะครับรถเครนต่างๆเนาะ นี่ครับนักข่าวเพิ่นเฮ็ด หน้าที่ให้พี่น้องนะครับเต็มที่เลย นะครับมูลนิธิต่างๆพี่น้องเห็นบ่ แบบโอ้โหเนาะช่วยกันแบบสุดๆนะครับ นี่ครับผมโครงการต่างๆแล้วร้าน อาหารการกินนี่บอกเลยว่านะครับ มีตลอดพี่น้อง น้ำดื่มนะครับเนี่ยครับ มูลนิธินะครับ หน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับมูลนิธิประชานุเคราะห์ นี่ครับ เนาะ น่าจะเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกพี่น้องนะครับที่มีแบบนี้เนาะ แบบว่า มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพี่น้อง ที่แบบดูแลนะครับอย่างเต็มที่นะครับ นี่ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อนนะครับผมในการนำอาหารต่างๆพี่น้อง ถือว่าผมก็ดีใจพี่น้องนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับได้บริจาค เงินนะครับอาจจะบ่หลายนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่า ผมก็ซอยไล่ทำเซาที่ผมซอยนะครับผม ซอยเหลือนะครับพี่น้องนี่เวลาที่ อ่าลำบากกันนะครับผมเนาะทุกคนก็เจอวิกฤตเนี่ยนะครับซอยเหลือกันย่ามนี่แหละครับ โอ้นะครับพี่น้อง ก็คือโชคดีหลายพี่น้องเนาะประเทศไทยเนาะเพิ่นแบบมีแบบนี้ครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เป็นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้ประสบ คือทำงานกันแบบ ตลอดนะครับพี่น้องนะครับตลอดเลย เดี๋ยวมาดูนะครับพี่บอก นี่ครับรถปฐมพยาบาลต่างๆนะครับ นี่ครับพี่น้องรถเครนเนาะ รถเครนนะครับเนี่ยเต็มเลย ครับผม โอ้เห็นบอกครับกอง โอ้เห็นบอกครับเป็นสีดน้ำเนาะครับผม เพราะว่ามันพุนหลายครับพี่น้องเลยพุนหลายแห้ง ศูนย์พักพิงต่างๆเนาะ นี่ครับผม ผมเรา เนี่ย นี่ครับนะ ทุกคนนะครับผมมาด้วยใจนะครับพี่น้องนะบอกเลยว่ามาด้วยใจนะครับ นี่ครับผม เนี่ยผมอยากให้เบิ้งว่าพี่น้องนะเครื่องบริจาคต่างๆเนี่ยครับผมหลายแห่งนะครับ นี่ครับป้าพี่น้องเบิ้งครับผมนี่ บอกเลยมานำใจเพิ่นเนาะที่ซอยเหลือกันนะครับเวลาวิกฤต เวลาคนไทยเจอวิกฤตนะครับ เพิ่นซอยกันเต็มที่นะครับ เพราะตอนนี้นะครับผมคนก็เริ่มกลับ คนเริ่มกลับหลายแล้วพี่น้องมีแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับที่ทำงานเนาะ นี่ครับ จะมีแต่เจ้าหน้าที่นะครับที่ โหทำงานกันแบบ ตลอดเลยครับพี่น้องนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียว อ่านะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่ ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เนี่ย มูลนิธิร่วมกตัญญูพี่น้อง บริการอาหารนะครับนี่ครับผมใครอยากมาเนาะบริจาคสิ่งของพี่น้องก็ สามารถนะครับบริจาคตรงนี้ได้นะครับ ผมว่าจะถือนะครับผม ว่าจะบริจาคไข่อะไรนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า รถบ่มีนะครับ ก็เลยว่าย่างมากนะครับผม เพราะว่าผมมาค่ำแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าผมโอนโอนตังไปแต่ว่านี้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้มาหลายมื้อเลยครับพี่น้อง ก็เลยว่าโอนตังไปแต่วันที่หกนะครับเมษา หกร้อยบาทก็ถือว่านะครับเป็นน้ำใจเล็กๆของผมนะครับที่มอบให้นะครับผู้ประสบภัยในครั้งนี้เนาะ ถึงจะไม่เยอะพี่น้องแต่ก็เป็นน้ำใจนะครับผมที่จากซอย เวลาประเทศไทยเจอวิกฤตนะครับคนไทยก็ยังเคยซอยประเทศลาวหลายครั้งนะครับผมผมก็ขอเป็นตัวแทนคนลาวเนาะ ที่มอบน้ำใจนี้นะครับให้กับผู้ภัยต่างๆเลยครับ หรือว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ นี่ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดเวียกเต็มที่นะครับผมคุณ นะครับ ทุกจุดนะครับทุกที่เนาะครับ จะมีนะครับผมเจ้าหน้าที่บริการเรื่องของอาหารการกินพี่น้องน้ำดื่มน้ำดื่มต่างๆนะครับผมนี่แหละผมจะให้คนพม่าที่ออกมาเบานะครับบาโอ้ประเทศไทยนะครับเหตุในบ้านเพิ่นเสียหายเหตุในบ้านเพิ่นลมลมหายนะครับพี่น้องนะเสียชีวิตหลายรายนะนี่นะครับผมบอกเลยว่านะครับคนไทยกับหลายรายคือกันครับพี่น้องเลยนะครับนะโมเมนต์ซิมีแต่คนพม่าเนาะบอกเลยว่ามีหลายประเทศนะครับแต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดไรพี่น้องก็คือแบบนี้นะครับสิ่งที่เฮ็ดไรก็คือแบบนี้นะครับที่หลายๆประเทศนะครับผมหรือว่าหลายๆคนเนาะนะครับบ่ได้รับได้นอนพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเมื่อยก็เฮาหลายหลายเท่าเลยครับพี่น้องนะครับกูกู้ภัยเพิ่นบ่ได้รับได้นอนนะครับยอมรับได้น้ำใจเพิ่นนะครับเฮ็ดเพื่อส่วนร่วมนะครับพี่น้องอย่างของมูลนิธิหลายๆหน่วยงานนะครับ
เยอะเหมือนกันนะครับ
โอ้โหนะครับผมเนาะผมขึ้นมานะครับลานบนพี่น้องนะครับได้เห็นได้ครับผมบาเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงานแบบตลอดเลยครับผมพี่น้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
มีครับเดินเตะ
โอ้ยอมรับเลยนะครับผม
เมื่อวานก็
ทำงานแบบ
มา
ทุ่มสุดตัวนะครับผม
แต่ก็ไม่เจ็บมากสะดุดล้มวิ่งลงมา
นี่ครับนักข่าวหลายๆคนนะครับยังมา
เดินไม่ดีมันเหล็กนะครับ
นะครับผมทำข่าว
ลื่น
นี่ครับบรรยากาศนะครับผมพี่น้อง
เหล็กราคา
โอ้นะครับเห็นบอกครับผมนี่กองนะครับใหญ่มากๆนะครับผมตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะครับ
เดี๋ยวร้านค้าไม่กล้าไม่กล้า
สามทุ่มเนาะแต่คนก็ยังเยอะนะครับคนยังเยอะเหมือนเดิม
ไม่ใช่
อ๋อพี่น้องเลยนะครับ
อ๋อผมไม่ได้ใช้มือถือถ่ายนะ
นี่ครับผมเจ้าหน้าที่เพื่อนเนาะ
ผมใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้มือถือใช้กล้อง
นี่ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นถือว่านะครับผมเพิ่นเฮ็ดงานเต็มที่พี่น้องนะครับ
ใช้กล้องตัวเล็กๆไม่ได้
ทำงานแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานนะครับที่ทหารกู้ภัยต่างๆนะครับผมนะ
ไม่มีครับมีมี
ทุกคนนะครับได้หลับได้นอนเนาะเต็มอิ่มนะครับแต่เจ้าหน้าที่นะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับไม่ได้หลับได้นอนมาหลายวันนี่ครับผมบอกเลยว่าประเทศไทยเฮ็ดทำถึงนะครับพี่น้องเลยนะครับช่วยเหลือเต็มที่นะครับนี่แหละครับผมเวลาเจอวิกฤตหรือว่าเวลาเจอแบบเหตุการณ์ร้ายๆเนาะคนไทยก็จะทุ่มเทนะครับผมช่วยเหลือกันแบบนี้นะครับเมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูนะครับผมเนาะมีทางมูลนิธินะครับของพี่กันจอมพลังนะครับผมหลายๆหน่วยงานนะครับที่มีการเนาะทำที่นอนนะครับผมให้กับญาติผู้ประสบภัย นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้นะครับสุดยอด โอ้เนาะขอชื่นชมทางรถนะครับ ดูครับพี่น้องนะครับคือแบบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมที่จะทำ เหมือนการเก็บนะครับผม ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ โอ้นะครับรถ รถเครนรถ ยกต่างๆนะครับพี่น้องประมาณ เกือบสิบกว่าคันนะครับผมสิบกว่าคันเลย นี่ครับเห็นว่าพี่น้องรถเครนนะเนี่ยครับรถเครน นะหกร้อยหกร้อยตันยังอยู่นะครับผมนะ ยังอยู่เลยครับผมเห็นเห็นเครนคานเนาะ เนี่ยหกหกร้อยตันพี่น้อง รถเครนหกร้อยตันยังอยู่นะครับผมนะ สุดยอดสุดยอดนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย โหครับ โอเคนะครับผมพี่น้องครับผมผมลงมาลานดางนะครับผมตอนนี้เนาะ ให้ดูนะครับว่าศูนย์พักพิงนะครับเห็นว่า เป็น นะครับเบิ้งแย่งสำไรพี่น้องนะครับ ประเทศไทยเนาะเป็นแบบนะครับมีศูนย์ พักพิงต่างๆพี่น้องดูแลกันอย่างดีเลยครับผมมีห้องนะครับติดองติดแอร์อย่างดีนะครับ นะครับผมเนาะบรรยากาศนะครับ
มีหกคน มีหกคนถืออะ
นะครับผมเพิ่นก็ซื้อว่านะครับเฮ็ดสุดยอดพี่น้องเอ้ยสุดความสามารถนะครับ เห็นบ่ครับรถเครนนะครับผม หกร้อยตันครับพี่น้องเบิ่งสูงเป็นสูงนะครับผม รถเครนหกร้อยตันเนาะ สูงแห้งอีดีพี่น้องบ้าโหครับเห็นบ่ นี่ครับ เนี่ยมารวยนะครับ เพิ่นแบบยังซอยเต็มที่เลยครับพี่น้องเนาะประเทศไทยเนาะหลายมือหลายวันนะครับ รถเครนทุกอย่างนะครับมาซอยฟรีๆนะครับ ถือว่าถือว่าจะเจอวิกฤตสำหรับพี่น้องนะครับผมเพิ่นก็ยังซอยกัน นะครับ นี่ครับผมบรรยากาศล่าสุดเนาะ โหพี่น้องเบิ้งเบิ้งครับ กองตึกนะครับผมยังสูงนะครับ โหพี่น้องนะครับสูงแห้งอีดี บอกเลยว่ามันนะครับการที่ดื้อยังออกมามันไม่เป็นเรื่องง่ายนะครับพี่น้องเนาะแบบมันกองใหญ่แห้งนะครับผม โอเคทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องนะครับมาอัปเดตนะครับผมเนาะ อันนี้คือนะครับเวลาผมเห็นนะครับคน อ่าพม่านะครับเขามาพูดว่านะครับประเทศไทยนะครับ ทำให้บ้านเขานะครับเกิด อ่าบ้านเขาเสียชีวิตอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยผมบอกไว้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดสุดความสามารถดีๆพี่น้องประเทศไทยเนาะแบบว่าเพิ่นโอ้โหนะครับทุ่มเทแห้งนะครับ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มพี่น้องนะครับ แต่ว่ายังทำงานกันเต็มที่พี่น้องนะครับ ผมนี่นะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ ผมทำงานบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเลยนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเลยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ สบายดีสบายดีครับ